มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
ไปไป เอ้ยเกียบขึ้นมาเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับมองแต่น้ำกล้องหมดพี่น้องเลย เกียบขึ้นมาเลย <laughs> ขึ้นไหนวะเนี่ย เกียร์สามนะครับเนี่ยมันหม้อพายใหญ่ครับผม อยู่หน้าพระใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่าพี่น้องดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ จะฉีดยากันมาแล้วอะไร อาบน้ำแล้วครับ ขึ้นกองอาบน้ำแล้วก็ ออกมานี่แหละพี่น้องนะครับแม่นสัวที่ใดทั้งฝนตก ลำบากครับได้ว่าหันเอ้ย ทั้งยี่ไห้ทั้งยี่ห้องบ่เฮ็ดกับบ่ได้ โรงงานก็เอาแต่ใจเจ้าของเออ อยากสิวางเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นเกียร์สามนะครับ ขึ้นเกียร์สามสบายสบาย หน้าผาใหญ่เลยกับไรเกียร์สี่ครับ นี่ครับผมโอ้ ก็เป็นปูนอ่าใส่ปูนนกนะครับใส่ปูนนก ขอเพิ่นเอาอัน คนขึ้นกับบ่ยอม จักสิวางได้แล้วเว้ย เหนื่อยสุดยอดเลยครับ ฝนตกครับพี่น้องวันนี้ปูนสองอย่างเลยแล่นเข้าแล่นออกอยู่โอ้ยเนาะ ใครอยู่มีคนดึงผ้าให้นะครับ ดึงผ้ามาปกรอบแรกให้ครับแต่รอบสองอ่ะผมเฮ็ดเอาเองรอบดึงหื้อขึ้นมา ได้เฮ็ดเองเออ ไม่อยากพากเลยพี่น้องเลย ขึ้นเขาไปตอนกลางวันครับ กับบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมันฝนจะตก แต่ว่ามันตกไปแล้วล่ะ โอ้ยว่า ร้อนใจร้อนเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเบิดคืนเนี่ยผมบอกไว้ นอนจากหกโมงเช้ามาหาสองโมงเช้าได้นอน ซ้ำนั่นแหละ หกโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบแล้วเกือบบ่ลุกแล้ว เขานัด เขานัดอ่าไปอบรม อ่าสองโมงเช้าเมื่อเช้าเนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่า ผมตื่นขึ้นมาสองโมงแปดโมงสิบนาทีพอดี เฝ้าแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็เอาแปรงทาหน้าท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 าแล้วก็ แต่งใส่ safety ไปเลย นะครับเมื่อเช้านะ อย่างด่วนเลยเร็วขนาดเลย ไปอบรมครับไปอบรมเพื่อเข้าโรงงานเขานะครับ อบรมอยู่ประมาณ สามสิบนาที นะครับบอกกฎระเบียบมาแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบอกกฎบอกระเบียบบอกข้อห้าม ข้อบ่ห้ามนะครับ แล้วก็เข้าใจไหมวะเข้าใจครับเออเพิ่นกับ มีใบผ่านมาให้ เขาก็ เข้าไปลงของนะครับ โอ้เสียแต่เช้าครับพี่น้องเมื่อเช้านะ ยังไปแห่งพ่อหลายอย่างครับ ท่านผู้ชม <laughs> บ่เคยอบรมก็ได้อบรม เงินหลาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะอยู่ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับตอนนี้ ใส่ปูนสองอย่างกับมือแตกเออดึงผ้าใบท่านผู้ชมไว้เนี่ย ตรงนี้ลอกหมดเลย ด้านหมดเลยดินี่ ถ้าได้กินข้าวเช้าเออได้กินข้าวเช้าข้าวปุ้นถุงเดียวท่านผู้ชม ได้กินข้าวปุ้นถุงเดียวถ้าได้กินอีก ก็บ่อยากนะก็เป็นซื่อ เช้านี้ก็กินขนมโกแกะถุงหนึ่ง แล้วก็ มาใส่ปูนก็กินข้าวปุ้นถุงหนึ่ง ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง เขาว่าท่านได้กินนะ กินข้าวลงไปตอนนี้นี่นอกแท้ผมอยากนอนแท้ ก็เลยว่าท่านได้กินก็เลยว่าสิไปแล้วก่อน รอรอสิฮอดหม่องยังสิไป อ่า ซื้อซีนหัวมาซอยจูรถบุญแหละ <laughs> ขึ้นเขาไปน้ำกันครับ ตอนนี้ก็ง่วงนอนมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่ได้นอนน่าจะสองคืนแล้วล่ะ มีเมื่อคืนนี้กับคืนก่อนนะครับ คืนก่อนผมก็ไปฮอดตีสามตีสี่นะ เมื่อคืนนี้ผมก็สอดแจ้งปัดอ่า แต่ว่าก็ต้องแบบต้องมั่นใจตัวเองนะครับท่านผู้ชมถ้าถ้าจะฝืนตัวเองอะนะครับต้องมั่นใจนะ อย่างผมก็ง่วงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดแบบว่าหลับในไหม คันถึงขนาดแบบซีแล้วอ่ะในห้องเซเจ้าของนั่นน่ะโอ้ย จอดซะเนาะ ขันฮอดปานนั้นเนาะ ขันเมาไปทั่วที่แล้วจอดแล้วครับ แต่ถ้า อ่า ยังหาวธรรมดาอยู่นี่ไปได้ครับ มันนอนกับนอนเล่นโทรศัพท์นะจังหวะเนี่ยออกจากเจ้าของ บ่นอน เกียร์สามครับท่านผู้ชม ปกติขึ้นเกียร์สามก็ได้นะครับมอนี้นะครับ ก็ผมจะขึ้นไปธรรมดาแล้วกัน ถ้ามันขึ้นได้ก็สิขึ้นนะถ้า ถ้ามันบืนมันจังใดก็สิ ลงเกียร์สองนะครับ รู้สึกว่าจะติดดากนะครับเนี่ยสังเกต อ่ายับออกให้ก่อนเด้อพี่พ่อเอ้ย ไม่ติดกับรถคันนั้น ชะลอให้ นี่ครับขึ้นเกียร์สามครับ ก็ฟื้นหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้ยพวกเจ้าก็เห็นกระจกหรอก นะครับ ตอนนี้ดันเกียร์สามครับ ออกมาแล้วสองเกียร์รถดำ ดูท่าน่าจะใส่ทรายหรือหินหรือเปล่า ดันขึ้นมาแล้วครับ แซงผมแล้ว เนี่ยสามหกตัวเนี่ยเรียนดีนะครับตัวหมวกสองสั้นเนี่ย อ่านี่คือสัญญาณไฟนะครับ ผมเปิดไฟหมากให้เขานะครับเมื่อกี้เปิดให้เขาเข้านะครับพอเขาเข้าเสร็จเขาก็ขอบคุณครับ หรือขอบใจนั่นเองนะครับ อีกอีกความหมายหนึ่งก็คือถ้าเขาปาดหน้าเขาก็สิการเปิดไฟแบบนี้ก็หมายถึงอ่าขอโทษเสียใจด้วยอะไรประมาณนี้นะ สัญญาณไฟนะครับ อ่าคือเขียวขึ้นแต่ว่าน่ะรอบพันแปดพุ่นน่ะพี่น้อง รถแล่นยี่สิบนึง เกียร์สี่ครับเกียร์สี่เข้าซ้ายครับ <laughs> เพราะว่าเกียร์สี่ไปแซงกูเลยบ่ได้ เพราะว่ารถมันอืด มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อีซูซุสามหกศูนย์ครับ มาด้วยความเร็วสูงครับผมแซงขึ้นไปแล้วครับ แซงขึ้นไปแล้วครับใส่หินมาเต็มคันรถเลยครับผม แค่นี้สบายว่าสั้นเพิ่นว่า <laughs> มีอีกไหมนะครับคุณ ช่องที่สิแซงผมเยอะแยะเลย ดูข้างหน้าผมจะติดดักรถอันผ้าใบขั้นตอนหน้า อันนี้จะเป็นรถน้ำมันนะครับท่านผู้ชม วื้อวื้อวื้อแล้วเกียร์สามแล้ว เกียร์สามครับของเรา เออเออเออ นี่นะครับก็จะ เอายุงสิล่ะพี่น้อง หลายหมองหลายบ่อนนี่พวกผมว่านี่ก็พวกเจ้าคันได้ขับมาขับเองมาลองเองนี่พวกเจ้าไปถึงมาถึงเลยที่นี่ ว่าจำเป็น บ่ได้โทรถามทางยากเพราะว่าพวกเจ้า เบิ่งแต่ทางเส้นเก่านะ <laughs> เริ่มสิหูจักเบิดทุกทางแล้วนะ ท่าเรืออันใดเนี่ยที่ว่าแป้งมาลงอ่ะเริ่มที่สิหูจักเบิดแล้วนะ <laughs> พาไปเบิดทุกหม่องแล้ว เออ ซื้อมาคันใหญ่แต่ซื้อรถมาอยู่ เฮ้บ เฮ้บ บันไล อย่างคือว่าบันไลอย่างเงี้ย นี่นะครับผมกลางป่ากลางเขาครับพี่น้องก็มีน้องงัวขาย น้องงัวหมู่นี่มันเป็นน้องงัวอหย่างน้องงัวนมบ่ นี่มันน้องงัว บ้านเขาธรรมดา อย่างนี้ก็เจ้าว่ามันแข็งนะ ผมก็บ่รู้คือกันล่ะ บ่เคยกิน เอาไว้ซื้อลองไปซื้อไปหนึ่งลองเบิ่งอะ ซื้อไปหนึ่งแก้มเบียร์นะพี่น้อง หนึ่งแล้วก็ คือน้องหมูอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เฮ็ดแก้วกินนะ น้องงัวแซ่บเลย แต่ว่ามันนี่แม่นน้องงัวบ้านเฮาว่าเท่านั้นล่ะ นี่ครับเริ่มไปได้แล้วครับผมไหลแล้วนะครับ สบายสบายครับท่านผู้ชมความร้อนก็ปกตินะครับ ดันเขา ถือว่าไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมรถ ถ้าความร้อนขึ้นก็ ก็แสดงว่ารถเฮาเนี่ยมันมันมันบ่ผิดไอ้อันมันบ่ปกตินะครับท่านผู้ชม ปกติความร้อนนี่จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นก็แสดงว่าผิดปกตินะครับ ให้แก้ไข นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ จี เอ็กซ์ แซด จีก้า แต่ก่อนรถคันนี้เนี่ยเป็นเป็นหัว เป็นหัว อีซู สามหกนะครับสามหกศูนย์นะครับ เป็น แล้วนี่เพิ่นเอาหัวนี่หัวนอกมาใส่เป็นจีกะ ยกเครื่องไม่พร้อมผมว่าเครื่องไหนวะ แห้งเหมือนกันหรอกันนะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเด้อพี่น้องนะครับ อยากนอนแล้วพี่น้องคือหาคำบอกก็บอก <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง